สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับไร่นกเมืองย่าโมเช่นเคยนะครับ หลังจากที่ซื้อรถไถมาครับ Ford เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์ครับ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท มาดูครับ การใช้งาน หลังจากที่ซ่อมเสร็จ หมดทุกอย่างแล้วครับนี่ครับเอามายกล่อง ยกล่องอันนี้น่าจะปลูกอ้อยนะครับอันนี้จะเป็นอ้อยคั้นน้ำนะครับ สุพรรณบุรีห้าสิบนะครับที่ผมปลูกไว้กำลังตัดได้ครับช่วงนี้กำลังตัดขายเลยครับตัดเอาไปรีดน้ำขายเอาไปคั้นไปคั้นน้ำขายนะครับผม หลังจากห่างหาย ไปนานนะครับ มาดูวันนี้พามาดูรถไถนะครับ เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์นะครับ นี่นะครับ พามาดูครับ นี่จะเป็น ช่างเล็กสุพรรณคนเดิมนะครับ เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์นะครับซื้อมามือสองครับ ไม่รู้มือสองหรือมืออะไรครับน่าจะมือแปดนะครับ สามแสนแปดหมื่นห้าพันนะครับดูครับ เอาละครับไปนะครับ นี่จะยกร่องปลูกอ้อยนะครับ ให้ช่างเล็ก มายกร่อง เราจะเอาอ้อยมาปลูกนะครับอ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรีห้าศูนย์ครับ ไม่มีผานยกร่องนะครับต้องใช้ ผานไถยกเอาเลยครับ ครับ ยกร่องปลูกอ้อยนะครับ ต้องถอยหลังเสียบเอานะครับเพราะว่า เราไม่ได้มีผานยกร่อง หรือยังไงผมก็ไม่แน่ใจนะ ราคานี้สภาพนี้ติชมกันได้นะครับผม ก็มีมีคำแนะนำอะไรจะบอกก็บอกได้นะครับ นี่ครับก็จะเอาอ้อยจากนี่แหละไปปลูก เป็นอ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรีห้าศูนย์นะครับ โอเคครับไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ครับสวัสดีครับ